ค่ะ
พาไปเลยภูเก็ตนะครับก็คึกคักเหมือนกันท่านอธิบดีกรมการปกครองนี่มาลันคองแล้วครับนะ ลันคองชัยตีคองชัยในวันแห่งความรัก แต่ว่านะครับ
อืมค่ะ
โดยทางด้านของ นายชัยวัฒน์จุนธิระพงศ์อธิบดีกรมการปกครองเป็นประธานเปิดงานนะครับ DOPA-DAY One ตีฆ้องชัยครับ
อืม
ให้กับทุกความรักนะครับพร้อมแสดงความยินดีกับสังคมไทยที่ก้าวสู่ยุคแห่งความเสมอภาคนะครับโดยกรมการปกครองในฐานะหน่วยงานหลักเลยก็คือเนี่ยในการจดทะเบียนนะครับน้องริบบิ้น
ค่ะ ค่ะ
ก็งานนี้ก็จัดยิ่งใหญ่นะตกแต่งสวยงามมันเลยในภาพนะครับ
อืม
กิจกรรมแต่ว่านี่ก็จัดขึ้นทั่วประเทศจริงๆนะทุกอำเภอเลย878อำเภอทั่วประเทศ kick off พร้อมกันก็ท่านอธิบดีไป
อืม
kick off มาจาก ภูเก็ตใช่ไหมนะครับก็กิจกรรมเนี่ยมีทั้งขบวนกลองยาวกันมากนะมีมันคุยยิ่งชายยิ่งกันแหละจัดแต่งงานนะมีการแต่งชุดด้วยเคบายานี่ไม่รู้ชุดโยกเพื่อเอาเคบายานี่เหรอนะ
ภูเก็ตค่ะ ค่ะ อืม ไม่ใช่นี่
<laughs> นี่ไม่ใช่นะครับเอาก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่เขาบอกว่า เคบายาเนี่ยประกาศยกย่องขึ้นทะเบียนเป็นมรดกวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของมนุษยชาติจากยูเนสโกนั่น
<laughs> อืม ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้เราเลือกพื้นที่ ที่จังหวัดภูเก็ตนะครับที่ ศูนย์การค้าจังซีรอน อำเภอกระทู้แห่งนี้เนี่ยก็เพื่อที่จะ เป็นการประชาสัมพันธ์เป็นการสร้างการรับรู้ให้กับพี่น้องประชาชนว่าวันนี้กฎหมายของเรามีผลบังคับใช้แล้วในการที่จะ ส่งเสริมความเท่าเทียมกันทางเพศนะครับเหมือนคู่รักนะครับหลากหลายนะวันนี้ตามที่เราได้เห็นนะฮะบางคนก็รอกันมา 40 ปี ก็มีวันนี้นะครับวันที่ เราส่งเสริมสถาบันครอบครัวเขาให้เข้มแข็งนะครับนอกจากที่ กระทู้แล้วเราก็อีก 878 อำเภอรวมกระทู้นะครับแล้วก็ 94 สาขาที่อยู่ในสถานทูต นะครับอีก 50 เขตที่กรุงเทพมหานครทุกแห่งพร้อมนะครับที่จะดูแลพี่น้องประชาชนในการส่งเสริมสถาบันครอบครัวให้เข้มแข็งครับ